พี่ครับพี่ครับ จัดชุดตกปลากดแบบเทพๆโปรหลักหมื่นในราคาหลักพันให้ผมหน่อยครับพี่ เงินเดือนออกแล้ว นี่จ้าสั่งส่งแก๊ปนะคะ เราก็สอยมาถ่ายคลิปให้ลูกค้าก่อนเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งส่งแก๊ปนะคะ จะเป็นคัน Electa NUVO ท่อนเดียวนะคะ6ฟุต6 weight 62นะคะ ประกบคู่กับ รอก WEEBASS IRON เบอร์พันนะคะ ข้อดีเบอร์2,000นะคะ ข้อดีก็คือสีเขาจะเข้ากับคันเบ็ดนะคะ ตัว Electa NUVO เนี่ย ถ้าเป็นท่อนเดียวเนี่ยจะมีสีแดงด้วยนะคะ ซึ่งเหมือนกับไดจึดจึดจึดราคา 7,000 จึดจึดจึดนะคะ แต่ตัวนี้ราคาคันอยู่แค่ 1,490 บาทนะคะ blank เป็น Super X Cross เด้งดีเด้งดึงดังนะคะ คันเบ็ดมี weight 87 ด้วยนะ แล้วก็ 10 20 ด้วยนะคะ แล้วแต่ชอบ แต่เนี้ยลูกค้าบอกอยากได้แบบเอาไปตกปลากดด้วยครับพี่ แล้วก็เอาไปเล่นกระพงเล่นปลาช่อนด้วยอยากได้คัน weight อ่อน จริงๆอ่ะเขาเป็นคนเลือกมาเลยนะ request 62 มานะคะ มันเป็น weight คันหายากนะคะ และยิ่งแบบเป็นสีอย่างนี้นะคะ ประกบคู่กับ รอก WEEBASS IRON MAN นะคะ แดงทองนะคะ แขนเกลียวนะคะ ลูกปืนสแตนเลส5+1ตลับนะคะ knob แต่ง spool แต่งอย่างหล่อนะคะ ใส่สาย PE 1.5 ได้ 200 เมตรนะคะ ถ้าเป็น PE 1 ได้เกือบ 250 เมตรนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าหนูจะใส่เป็นถ้าอันเนี้ยชุดเนี้ยเขาแนะนำว่าเขาจะใส่เป็น PE 1.5 นะคะ เอาไปตกปลากดปลาม้าเอาไปตกแบบข้างทางนะคะ ตกน้ำจืดได้น้ำทะเลได้นะคะ ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่สีสันสะใจสวยใสแน่นอนถือไปตกก็หล่อแล้วนะคะลองคิดดูไปเดินตกปลาช่อนอยู่โคตรหล่ออ่ะลูกค้าหลายคนถามว่าชุดนี้เท่าไหร่ครับพี่ ชุดนี้นะคะ คันบวกรอกนะคะ พร้อมส่งนะคะ แถมสายเอ็นเจแปนให้ลูกค้าไปก่อนนะคะ เพื่อที่เขาจะได้เอาไปเล่นงานแบบสปิวได้งานตกหมึกตกอะไร แล้วก็เล่นงานปลาเก็ดได้อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าสั่งชุดนี้เขาไปเล่นหลากหลายนะคะครบชุดพร้อมส่งที่ 2,690 บาทนะคะ 2,690 บาท เด้งดีๆ ตีไกลๆ weight เหยื่อคัน weight สาย 62 เนี่ย weight เหยื่อจะอยู่ที่ 7-20 กรัมนะคะ7 ถึง 20 กรัม weight สายอยู่ที่ 62 นะคะ คันสีแดงนะคะ design by Japan นะคะ นี่เนื้อ blank จะเป็น Super X Core ทั้งดุ้นนะคะ ไปจนถึงโอ้โหนี่ขนาดถือนะเนี่ย ปลายังสั่นขนาดนี้ โอ้โหปลายังสั่นขนาดนี้ จัดด่วนๆนะคะ จัดแค่ 10 ชุดเท่านั้นนะคะ 2,690 บาท ถ้าใครอยากจะเปลี่ยน weight คันเป็น 87 ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ นี่ 87 ก็เล่นเหยื่อ 10 ถึง 25 กรัมนะคะ เนื้อ blank แบบ Super X Cross นะคะ เพียวๆ เล็กกว่านิ้วก้อย จัดด่วนนะคะ กับ NUVO 2 Limited Edition นะคะ สีนี้มาแค่ครั้งเดียวนะคะ สีแดง อย่างรอนะจ๊ะ